อ่าแม่บ้านครัว Janpen วันนี้พาเพื่อนๆจัดจานนะคะ ก็เป็นการจัดจานเพื่อจะใส่ ยำปลาดุกฟูค่ะ ก็จะใช้หัวแรดดิชเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แครอทค่ะ ก็ง่ายๆค่ะวันนี้เล่นอยู่แค่สองอย่างค่ะ ตามวัตถุดิบที่มีค่ะ ก็จัดจานนิดนึงเพิ่มความอยากในการทานอาหารของเราค่ะ ก็หั่นแรดดิช ให้เป็นชิ้นบางๆเนาะแล้วก็เอามา เรียง จนเต็มรอบขอบจาน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปจนเต็มวงเนาะค่ะ อาศัยความใจเย็นใจสู้ใจเอาพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็เราอยากทำให้อาหารที่เราทำมีคนหยิบทานแล้ว เราก็ดีใจเนาะมีคนทานอาหารเราค่ะ ก็จัดจานค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เอา หัวแครอทค่ะวาง หันหลังเข้าหากันทำไปเรื่อยๆจนเต็มรอบขอบจานอันไหนไม่สวยก็ขยับเข้าขยับออกได้ค่ะ วันนี้ห่างหายจากการจัดจานไปนานพอสมควรค่ะ ก็เริ่มใหม่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทำเพจก็ให้มีความสบายเนาะเราจะได้ไม่เครียดค่ะเพื่อนๆทำสบายๆบันทึกความทรงจำดีๆของเราไว้ในโลกโซเชียลค่ะ แม้ว่าเราไม่ได้ปกติเราก็เล่นอยู่แล้วเนาะอันนี้เล่นไปก็ แค่แบบให้เราได้ สะสมทรัพย์สินทางปัญญาไว้ในอนาคตเนาะก็ทำไปเรื่อยๆท่านใดที่ยังไม่ผ่านก็สู้ต่อไปค่ะ อันนี้ผ่านคลิปสั้นแล้วค่ะ แต่ว่าใน stream ก็ต้องสู้กันอีกยาวไกลเลยค่ะ เพราะว่า เขาไม่ได้ดันเนาะ เอ ไอ ไม่ได้ดันค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าอีกเพจหนึ่งนั้นเขาดันให้ค่ะ ก็สามารถสะสม หกหมื่น นาทีได้ได้ได้รวดเร็วมากค่ะ แล้วก็ผ่าน stream แล้วด้วยค่ะ ก็เลยเป็นกำลังใจให้ทุกเพจทุกคนที่ ยังสู้ต่อไปเนาะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ สะสมจำนวนชั่วโมงสะสม คลิปของเราไปเรื่อยๆ ทรัพย์สินทางปัญญาในระยะยาวมันจะมีประโยชน์ แล้วก็เพื่อจะให้เราได้ไม่ต้องแก้ไขงานก็หลีกเลี่ยงการใช้เสียงเพลงดีที่สุดกับเพื่อนๆ ก็เราจะได้ไม่ต้องแก้ไขนะ อันนี้ก็ถ้าเขาไม่เตือนมาเราก็ยังไม่ลบนะ เพราะสมัยก่อนเราทำใหม่ๆ เรายังไม่ค่อยรู้เรื่อง เราก็ใส่เสียงเพลง แต่ก็เป็นเสียงเพลงที่เอามาจากในสตูดิโอที่เขาอนุญาตให้ใช้เนาะ แต่พอเข้าจริงๆก็ใช้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องไปไล่ลบค่ะ ถ้าไม่ลบก็ก็เก็บไว้ก็ ก็มันก็สร้างรายได้ไม่ได้เนาะค่ะ ก็เราจะสร้างรายได้ก็หลีกเลี่ยงเสียงเพลงดีที่สุดกับเพื่อนๆค่ะ อันนี้เราจะเติมตรงกลางด้วย แครอทกับ แอปเปิลเขียวค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีมะม่วงค่ะ ก็เลยทานเป็นแครอทกับแอปเปิลเขียว สไลด์บางๆมาวางรองจานเนาะค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ เป็นยำปลาดุกฟูค่ะ อร่อยจ้ะวันนี้จัดจาน